โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เกม rov กับการ สุ่มลอตเตอรี่อย่างเช่นเคยนะครับ ซึ่ง คลิปแรกคลิปที่2คลิป3ทำต่อกันภายในเวลา 3 นาทีครับผมก็ ลุยเลยแล้วกันนะครับ แต่อาจจะออก เหลื่อมล้ำก็หน่อยแต่ว่าทำต่อกันเลยครับผมซึ่งผมหัวร้อนมากในเวลาแบบนี้ โอ้โห ต้องลีลาหน่อยมั้ง เอาให้มันสุ่มอย่างนี้ละให้มันสุ่มอย่างนี้ละ ดีครับดี เฮ้ย 2,500 บาทนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยก็แย่แล้ว เฮ้ยฮัลโหล เฮ้ย โอ้เพชรหมดเลย เฮ้ย ถ้าเรามีได้คือจบเลยครับ โอเคสวย เฮ้ยไม่เติมละพอละไอสัตว์สรุปผลนะครับผม สรุปผลนะครับผมได้ชิ้นส่วนอะไรมาก็ไม่รู้นะแม่งมือสั่นหมดแล้วเนี่ยโอ้โห192ชิ้นส่วนอันนี้อวตารผมมีหมดแล้วอะผมจะแลกเพื่อ ฮีโร่ก็มีหมดแล้วครับ ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันโอเคครับผมก็ 2,500 บาทเจ๊งก็ไปพิจารณากันดีๆนะครับว่าจะเติมหรือไม่เติมนะครับโอเคครับผมเหลือ150สุดท้ายครับไม่มีตังค์เหลือแล้วครับก็ ถ้าไม่ได้ก็คือเจ๊งแล้วครับ110 บาทสุดท้ายของผมครับ ไปเติมมาตะกี้ครับสดๆร้อนๆเลยครับ จบแล้ว 3,000 บาทยังไม่ได้เลย 2,650 บาทครับเติมไปทั้งหมด โอเคก็ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย แม่ง เฮ้ยผมจะมีนี่อยู่เว้ยทางสะดวกของเราอีก3ลูกครับเชด ทำไมผมคิดไม่ถึงเลยอันนี้พวกนี้ซื้อไม่ได้ใช่ไหม โอเคผมว่ามันต้องมาว่ะหลังจากที่เติมมาเราไม่ได้สักทีหนึ่งครับ ลอตเตอรี่ แล้วก็ครอบครอง3ไปสุ่ม1ครั้งโอเค ต้องมาว่ะ3อันเนี้ย3อันโอ้โหเพชรอีกแล้วต้องมาแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยเอา600เพชรมาแลก120เพชร อ๋อ